ฝากไปใจคุณเธอแลกเบอร์โทร อาชูมือแล้วหมุนพร้อมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่น้องจังหวัดนครพนมจ้า โอ้ดีใจหลายๆนะคะน้องมือนี้ได้มาร่วมงานได้มาร่วมประเพณีสงกรานต์นะคะเป็นเทศกาลปีใหม่ไทยนะคะแต่ว่าเราก็จัดก่อนสักหนึ่งวันสองวันซึ่งเป็นสิ่งที่ดีงามนะคะวันนี้ขออนุญาตนะคะกล่าวถึง